บริษัท JSL Global Media จำกัดในฐานะสื่อกลางเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทย เรายังคงช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ต่อไปอย่างไม่หยุดนิ่ง จนกว่าจะหมดความสามารถ หรือเข้าสู่สภาวะปกติ ท่านก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือด้วยการบริจาคผ่านบัญชีเพื่อนร่วมโลก ธนาคารทหารไทยเลขที่บัญชี 022-2-31195-3
ร่วมกับ AIS
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนักสู้ชีวิตทุกท่านเข้าสู่รายการจันทร์พันดาว
จันพันดาวโจ๊ะ
ครับ
น้องซีครับน้องซีครับช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องต่างจังหวัด
ครับผม
ปริมณฑล
ค่ะ
เขตกรุงเทพบางส่วน
ครับ
เริ่มเครียด โดยเฉพาะพี่ตอนนี้แน่นหน้าอกมากเลย
นี่ไงก็เครียดเยอะเป็นโรคกระเพาะดิ เป็นโรคกระเพาะใช่ไหมเป็นโรคกระเพาะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ทำไม
น้ำที่บ้านถึงอกแล้วครับ
คือถ้าเรื่องเครียดเนี่ยผมว่าพี่ยงอ่ะไม่ควรเครียดแล้ว
ทำไมอ่ะ
อ้าวก็บ้านพี่ท่วมแล้วไง
เออใช่เนาะ
พี่ก็ไม่ต้องเครียดแล้ว
อ๋อไม่ต้องลุ้นใช่ไหม
แต่คนที่ควรเครียดเนี่ยแล้วก็คือเป็นคนที่ตามมาติดๆพี่ยงดีกว่า
ใครครับ
คุณผู้ชม
นี่
นี่
บ้านสองคนนี้เขาอยู่ใกล้กันมากเลยฮะ
บ้านคุณเอกตอนนี้นะครับข้างหลังบ้านเนี่ยผมนึกว่าบึงพลานชัยครับ
ครับ
โอ้ต้องบอกว่าแหวกม่านดูครั้งแต่แล้วนอนตื่นสะดุ้งตลอดเลยแหวกดูปั๊บเฮ้ยน้ำเต็มแล้วแต่ว่าเป็นพื้นปูนนะดูเป็นน้ำเต็มหมดเลยอ่ะ
น้ำเยอะมาก ละเมอเพ้อพกไปหมดแล้วตอน
เครียดไงเครียด
และนี่อาภาพรโทรบอกอาภาพรนี่รับคนมาไว้ที่บ้านเยอะ
นี้
ครับ
มากเลย
ใช่
เหมือนศูนย์อพยพ
พี่เอกบ้านหนูเป็นศูนย์อพยพเลยจด8คนอยู่สบายเลยพอวันรุ่งขึ้นพี่เอก
ทำไม
หมดแล้วท่วมหมดแล้ว แล้วอาภาพ
บ้านน้ำท่วมแล้ว
รเดินออกมาจาก
นะฮะ
ในบ้านตัวเองนะ
ครับ
ไม่พึ่งรถทหาร
อ่าฮะ อือฮึ
ไม่พึ่งเรือ
โอ้นี่คือให้คนอื่นไปหมดเลย
พึ่งอะไรครับ
ไม่ออกมาได้
อ่ะแล้วตัวเองออกมาได้ไงอ่ะ
ไม่ต้องไม่จมอ่ะ
คือจมไม่ได้
เขาเรียกว่ามีระบบชูชีพในตัว
ถูกต้อง
ใช่
แต่พูดถึงว่าน้ำใจของคนไทยเวลานี้โดยเฉพาะพี่น้องชาวภาคใต้ของผมนะครับตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดสุราษฎร์จังหวัด
โอ้ สุดยอด
ครับ
นครในผมเพิ่งไปทำมาแล้วเรียกว่า
ครับ
เรารวมข้องและก็ทยอยขึ้นมากรุงเทพมาช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้อง
ครับผม
นะครับแล้วก็ตอนนี้
เอา
ณคืนนี้ตอนนี้
ครับ นี่กลับมาเป็นภาคกลางแล้ว
ที่ ไม่กลัวซีจะไม่รู้เรื่อง
รู้เรื่อง
รู้สิ
จังหวัดสงขลาของเรา
ครับ
คือบ้านที่พี่เอกอยู่
ครับ
ครับ
ตอนนี้ซีรู้จักหอนาฬิกาไหม
อ๋อรู้จักสิครับผมคนหาดใหญ่
พี่ น้องแฟนเพลงที่อยู่ในจังหวัดสงขลาให้
ครับ
ครับ
ไปที่หอนาฬิกานะ
ผม
ไม่เบื่อ
ครับ เรารับบริจาคกันที่นั้นเรามีงบประมาณของอบจ
อยู่แล้ว
นายกอุทิศช่วยให้มาแล้ว3.5
ตอน
ล้านครับ
โอ้ย
อย่างแรงเลย
3.5 ล้านครับแล้วหลังจากนั้นก็ข้าวของที่พี่น้องบริจาคเราจะออกขบวนรถวันที่8นี้เองนะครับ
ซึ่งในวันนี้ในคืนนี้นะเขาเริ่มรับบริจาคกันแล้วรายการจันทร์พันดาว โจ๊ะ พรึมพรึมนะฮะเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมทุกท่านเลยนะครับ
ครับ
อะไรจะเกิดขึ้นแต่รายการของเราต้องเดินไปข้างหน้าสิ
ต้องเดินต่อ
นักสู้ชีวิตของเราเต็มเปี่ยมเลยวันนี้
ถูกต้องฮะและในวันนี้นะฮะเป็นเขาเรียกว่าเป็นวันศึกวันชิงชัยอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับเพราะเป็นวันที่จะต้องมาชิงเงินรางวัล
เปลี่ยน ฮะ
20,000 บาทในค่ำคืนนี้นะฮะและมีผู้เข้ารอบมา
ถูกต้องครับ
3 ท่านด้วยกันนะครับมีน้องใบเตยหมายเลข
ครับ
9 พี่สิริชัยหมายเลข 14 และบังซอบัตหมายเลข 15 เพราะฉะนั้นตอนนี้เราไปทบทวนเรื่องราวของน้องใบเตยกันก่อนเลยนะครับหมายเลข 9 เชิญครับ
มีนิทานนมนานกาเลปูนาคาแกตัวใหญ่ซะไม่มี
หนูชื่อเด็กหญิงศิริลักษณ์สมบัตินกุล ชื่อเล่นชื่อน้องใบเตยอายุ 11 ปีค่ะ
ตีก็ตีไม่ถูก ถูกก็ไม่ตั้งใจตี ปูมีค่ามากมายแต่ทำไมหัวปูมันไม่มี
บ้านหนูอยู่ 3 คนค่ะ มีปู่ ย่า แล้วก็หนู ปู่หนูทำอาชีพตีมีดค่ะ ปู่เป็นคนหาเงินเลี้ยงดูหนูแล้วก็ย่าค่ะ อยากให้ปู่ ทำงานน้อยลง มากกว่านี้ค่ะ เพราะปู่แก่แล้วค่ะ
ทำไม คุณปู่จะต้องรับน้องใบเตยมาเลี้ยงตั้งแต่ตอนที่หนูเกิดได้ 18 วันล่ะคะ
เพราะว่าพ่อแม่ของหนูเขาไม่สนใจหนูเลยค่ะ ปู่ก็เลยรับหนูมาอยู่กับปู่เลยอะค่ะ
ย่าเขาเคยติดเชื้อในกระแสเลือดเมื่อประมาณ6 ปีที่แล้ว ปี 52 ย่าล้มป่วยลงไปอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ย่าจำตัวเองไม่ได้และจำคนรอบข้างไม่ได้ สมองตายเป็นบางส่วนส่วนความจำ
โบราณท่านเคยสั่งสอนเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ตัวเองยังไม่เท่าไร
ลูก เป็นคนที่
อย่าเที่ยวไป
เก็บ เรื่องราวของชีวิตแล้วก็ทิ้งไว้ที่บ้านได้ดีมากลุงว่าลูกเป็นคนที่ ร้องเพลงเกินวัย
เทไปไม่เอา แม่เธออับอายใครเขาว่าไสั่งสอนพวกเจ้าให้ดี
หนูอยากมาร้องเพลงในรายการจันทร์พันดาวโจ๊ะพรึมพรึมเพราะว่าจะได้มาช่วยดูแลจุนเจือครอบครัว แล้วก็นำเงินมารักษาย่า ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้หนูด้วยนะคะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องใบเตยหมายเลข 9 ครับ ค่ะ วันนี้หน้าตาสดใสพิเศษเลยนะคะน้องใบเตย
ค่ะ
ผอมลงหรือเปล่าคะ
ก็ยืดตัวค่ะ
<laughs> มันโตขึ้นนะคะหลังจากเทปออกอากาศไปในวันนั้นเป็นยังไงบ้างชีวิต
ก็มีคนรู้จักหนูมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ก็มาทักทายกันนะคะ ก็มีคุณป้ามาลีจากสหรัฐอเมริกา แล้วก็คุณย่าเล็กจากเยอรมันนะคะ ก็โทรมาแสดงความยินดี แล้วก็อยากให้หนูเป็นเด็กดีของคุณปู่คุณย่าตลอดไปค่ะ
โอ้โหต้องขอเสียงปรบมือให้กับแฟนรายการของเราจากต่างประเทศด้วยนะครับ แล้วหลังจากเทปออกอากาศไปมีใครติดต่อให้ไปร้องเพลงที่ไหนไหมคะ มีบ้างไหม
ก็มีค่ะ
และตอนนี้อาการของคุณย่าเป็นยังไงบ้างคะ
อาการของคุณย่าก็ดีขึ้นนะคะ แล้วหนูก็สอนให้ย่าร้องเพลงค่ะ ย่าจะได้มีความสุขค่ะ
น่ารักมากเลยวันนี้คุณปู่มาไหมคะ
มาค่ะ
คุณปู่อยู่ไหนเอ่ย สวัสดีครับคุณปู่ครับในวันนี้หลานของคุณปู่เป็นขวัญใจมหาชนแล้วนะครับในเดือนนี้อยากให้คุณปู่ให้กำลังใจน้องใบเตยนิดหนึ่งครับ
ปู่ก็ขอให้น้องใบเตย มีความตั้งใจนะลูก ปู่ขอเป็นกำลังใจให้ปู่ มั่นใจว่าหนูต้องทำได้ เหมือนหลายๆครั้งที่ผ่านมา ลูกปู่ขอเป็นกำลังใจนะคะ
ขอบคุณมากครับคุณปู่ครับ ถามอีกนิดนึงครับคุณปู่ครับบ้านน้ำท่วมไหมครับ
ท่วมแต่น้ำใจ
<laughs> สุดยอด ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมน้องใบเตยนั้นถึงเป็นเด็กที่มีความกตัญญูนะฮะเพราะว่ามีคนที่ อบรมเลี้ยงดูดีๆแบบนี้นี่เองนะครับน้องใบเตยขาความฝันของหนูคืออะไรคะ
ก็จะนำเงินไปรักษาย่าให้หาย แล้วก็จะเอาไปใช้หนี้คุณปู่ นะคะ
ครับผมแล้ววันนี้จะร้องเพลงอะไรคะ
น้องเพลงหางเครื่องสามช่าค่ะ
หางเครื่องสามชาติเป็นกำลังใจให้กับน้องใบเตยด้วยนะครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับว่า SMS ทุก SMS ที่คุณผู้ชมส่งเข้ามานั้นเราจะนำรายได้ทั้งหมดมอบให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับณตอนนี้เราออกอากาศกันแบบสดๆอย่ามัวแต่รอช้านะครับเดี๋ยวคนที่ท่านรักนั้นอาจจะตกรอบได้นะครับเอาละครับเป็นกำลังใจให้กับน้องใบเตยหมายเลข9ด้วยครับ
ได้ยินเสียงบรรเลงดนตรีเหมือนกระดี่ได้ฝน เราหากเรื่องยกคนขึ้นเวทีต่างระรีเริงราหน้าตาจิ้มลิ้มยิ้มชะไมชายตามัวทำง่อยเหงาเดียวเจ้าภาพภาวะ โยกซ้ายโยกขวา เรามีสามชาเข้ามารวมวง เพลงลูกทุ่งมันมาเต้นกันให้สนานเวที เสียงที่ชาบกลองตีอกแตกตายถ้าไม่ได้ขึ้นมาใจฉันเกินร้อยไม่ต้องคอยเวลาใครเก่งกว่าฉันมาวัดกันดีกว่า โยกซ้ายโยกขวาหากเรื่องสามชาติถ้ามาต้องมัน อกหักมาแทบพังช่างเถอะเราจะมัวเศร้าทำไม เบื่อหน้าคนหลายใจตัดเยื่อใย อย่าไปเสียเวลาถ้ายังไม่หายย้ายสะโพกเข้ามา หากเรื่องรอรับลับคอยซับน้ำตา โยกซ้ายโยกขวาหากเรื่องสามชาเข้าตากรรมการ เมื่อเกิดมาเต้นกินรำกินก็ต้องดิ้นกันไป เสียงไม่หวานสดใส มันไกลขันใครจะปั้นคำยาหากเรื่องบุญน้อยนี้ยังคอยเมตตามาลายในแป้งสักแดงกลำค่า หุยหา หุยหารอบนี้ดูท่าเวที จะพัง ขอบคุณค่ะ
น้องใบเตยจ๋า
ค่ะ
วันนี้นะผมเชื่อว่าทุกคนคงจะรู้สึกว่าน้องใบเตยทำแดนเซอร์พี่เหนื่อยมากเลยนะ <laughs> เอาละครับเชิญครับพี่เอกครับ
เด็กคนนี้มีพรสวรรค์พิเศษตรงที่เป็นคนที่ร้องเพลงสามช่าชาแล้วร้องและจังหวะมันเดินเขาเรียกว่าร้องจังหวะยก คือพอเพลงตกปั้งเนี่ยได้ยินเสียงบรรเลงก็เรียกเป็นจังหวะยกซึ่งในนักร้องโดยปกติเนี่ยตัวพี่เอกเองเนี่ยพี่ยังทำไม่ค่อยได้ คือถ้าเกิดใครทำได้นะเขาเรียกจังหวะมันจะเดินถูกไหมอาภาพร
ถูกต้อง
มันจังหวะมันจะเดินเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องใบเตยเป็นคนที่มีพรสวรรค์พิเศษตรงนี้ มากๆเลย คือเห็นนั่งมองอย่างเงี้ย ร้องเพลงจังหวะแล้ว มันทำให้คนอื่นเขามีความสุข
สนุกด้วย
หรือลักษณะเดียวกันกับวิธีการร้องเพลงเชียร์รำวง ร้องเพลงเชียร์รำวงจะร้องไม่เหมือนกับคนอื่นร้องนะมันต้องร้องแล้วให้คนอื่นก็คึกคือร้องจังหวะโยนจังหวะตกทำได้ดีมากลูกเก่งมากๆเลย
โยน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 
มีพรสวรรค์จริงๆ
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากครับ
เป็นกำลั
ะ
พี่เอกครับ
งใจให้ด้วยครับ
พี่ฮายครับ
ค่ะ เป็นเด็กที่มีพลังมาก การร้องเพลงไปแล้วก็ขย่มการเต้นหนูไม่ได้เบาเลย เวลาหนูร้องแต่ละครั้งหนูจะขย่มตามดนตรีตามจังหวะคือ อย่างที่ซีพูดเมื่อสักครู่ทำให้แดนเซอร์เหนื่อยไปด้วยเพราะน้องมาเต็มขนาดนั้นแล้วก็งำแดนเซอร์เลยนะงำนี่หมายถึงข่มแดนเซอร์เลยนะเขาเอาอยู่อะค่ะเพราะหนูเป็นคนมีพลังเยอะแล้วเวลาหนูเต้น
ฮะ
ไม่ได้กระทบอะไรกับเสียงของหนูเลย เป็นคนที่ไม่รู้จะติอะไรอะอย่างที่ปู่เอกบอกเมื่อสักครู่ก็ถูก
ลุง
ลุง โหวตค่ะโหวตกันมาเยอะๆนะคะให้กำลังใจกับน้องค่ะ
ครับขอบคุณมากครับพี่ฮายครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่ยิ่งยงครับ
ที่น้องใบเตยครับ พูดจริงๆแล้วการร้องเพลงเร็วเนี่ยมันเป็นการร้องที่บางคนร้องเพลงเร็วแล้วทำให้เพลงอืดได้ แต่น้องใบเตยร้องเพลงเร็วทำให้มีความสนุกมีความเพลิดเพลินไปกับเพลงแล้วก็บางทีบางครั้งเนี่ยเราอาจจะฟังไม่รู้แล้วว่าผิดหรือไม่ผิดแต่ว่าน้องใบเตยเนี่ยพยายาม คุมได้ทุกอย่างถ้าเป็นมวยนะยก5เนี่ยคุมเชิงได้หมดเลย
เสียงร้องไม่ตกเลยใช่ไหม
ถีบไว้อย่างเดียวถีบจะถีบแรงนะ นะฮะดังนั้นวันนี้น้องใบเตยร้องเพลงได้ลงตัวมากๆไม่ว่าจะเป็นจังหวะ หรือว่าจะเป็นการหายใจการ เต้นการอะไร มันดูแบบสมบูรณ์ perfect หมดทุกอย่างเลยไม่ตกเลยนะฮะชอบ
เสียงไม่ตกเลยใช่ไหม
คำร้องชัดเจนชัดถ้อยชัดคำและที่สำคัญเนี่ยคุมจังหวะได้ดี ขอให้โชคดีแฟนๆโหวตมาเยอะๆนะครับให้น้องให้กำลังใจน้องนะครับโชคดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณค่ะ
น้องใบเตยขา
ค่ะ
วันนี้ หลังจากที่ได้มองหน้าคุณปู่เป็นระยะระยะพี่เชื่อได้เลยว่าคุณปู่จะต้องภาคภูมิใจในตัวของน้องใบเตยแน่นอน ในเรื่องความสามารถคงไม่ต้องพูดถึงครับคุณผู้ชมครับ เรื่องของความกตัญญูด้วยอีกก็เช่นเดียวกัน ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าทุกๆท่านนั้นถูกสอนมาให้รู้จักคำว่ากตัญญูกตเวที แต่จะมีสักกี่คนครับที่จะเข้าใจคำนี้จริง ๆคำว่ากตัญญูหมายถึงผู้รู้คุณคน กตเวทีหมายถึงผู้ที่พยายามตอบแทนพระคุณคน สองคำนี้ต้องรวมกันถึงจะสมบูรณ์ครับ และในวันนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าน้องใบเตยนั้นได้มีครบทั้งสองอย่างเลยนะครับ ร่วมกันเป็นกำลังใจนะครับให้เด็กกตัญญูคนนี้ที่จะเติบโตขึ้นเป็นอนาคตของชาติที่ดีนะครับ ด้วยการพิมพ์หมายเลข 9 และส่ง SMS มาที่ 4777888 นะครับ อย่าลืมนะครับว่ามือถือของท่านนั้น เครื่องเดียวสามารถโหวตได้หลายเบอร์และหลายครั้งด้วยนะครับ ช่วงนี้พักสักครู่เดียว เดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกับพี่สิริชัยที่จะมาร้องเพลงเพื่อพี่เล็กกันครับ สักครู่เดียวครับ